ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้พบกันอีกครั้งนะครับ ผม วันนี้มาให้ดูนะครับเรื่องของลำไยดอกบานนะครับ ว่าควรจะใช้สารเคมีตัวไหนนะครับ แล้วก็บำรุงยังไงนะครับ อันนี้ผมให้ดูก่อนนะครับว่า มันเริ่มบานแล้วนะครับ เริ่มบานประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะไล่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ มันจะไล่จาก ตรงโคนนะครับ ขึ้นมาปลายยอดนะครับ เพราะว่าปลายยอดยังไม่ยังไม่โผล่นะครับ ก็สังเกตนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ เหมาะ กำลังดีนะครับ แต่ช่อยาวไปหน่อยนะครับ ก็ถือว่ายังโอเคนะครับ ถ้าถ้าบานประมาณนี้นะครับ ก็ก่อนที่จะบานนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็วันนี้ผมมาให้ท่านดูนะครับว่า อันนี้อันนี้หลังฝนตกนะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับ เห็นเห็นรอยไหมครับ อันนี้คือเป็นแมลงนะครับ ก็ก่อนที่จะดอกบานนะครับ ขอให้ท่านนะครับพ่นสารนะครับพ่นยาแมลงไปด้วยนะครับ จะดีมากนะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ ช่วงนี้ มีฝนลงมานะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นราน้ำค้างนะครับ แต่ตรงนี้นะครับ คือหนอนเจาะนะครับ หนอนตัวเล็กๆนะครับ เจาะไปยอดนะครับ ก็ก่อนที่ดอกจะบานนะครับ นะแนะนำให้ท่านนะครับพ่นยาฆ่าแมลงนะครับ แคลเซียมโบรอนนะครับ ไปด้วยนะครับ ยาเชื้อรานะครับ อย่าขาดนะครับ ยาเชื้อราก็ ถ้าพ่นแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็สองร้อยซีซีนะครับ ที่แนะนำนะครับ แล้วก็ ยาเชื้อรานะครับ อาจจะเป็นคาเบนดาซิมนะครับ หรือว่าโพพิเนปหรือว่าตัวของเมนโคเซปได้นะครับ แต่ก่อนดอกบานนะครับ ก็จะทำให้ไม่มีเชื้อรานะครับ ถ้าเจอฝนประมาณนี้นะครับ เพราะว่าทางเหนือนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ หกนะครับ โดนฝนไปแล้วครับ สองชุดนะครับ ก็ถ้าท่านไม่ฉีดยาเชื้อรานะครับ ก่อนดอกบานประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดพวกราน้ำค้างราน้ำฝนนะครับ ทำให้ดอกหลุดร่วงนะครับ ก็ มีปัญหาแน่นอนนะครับ ว่าดอกไม่ค่อยติดดีนะครับ ก็ส่วนใหญ่นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการผสมเกสรนะครับ ช่อประมาณนี้นะครับ ช่อไม่ไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้กำลังดีนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นเกสรก็จะสมบูรณ์นะครับเนี่ยครับ ลองสังเกตดูนะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ก็ เหมาะกำลังดีนะครับ ก็ทำให้ปีนี้นะครับ คาดว่าผลผลิตทางเหนือนะครับ ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่า ด้วยของสภาพอากาศนะครับ แล้วก็ฝนนะครับ ที่ว่ามาแบบ พอดีนะครับ มกราก็ตกนะครับ กุมภาก็ตกนะครับ คาดว่า ผลผลิตทางภาคเหนือน่าจะค่อนข้างดีนะครับ ดีถึงดีมากนะครับ ก็อย่างนี้นะครับ ผมผมให้ดูก่อนนะครับ บางบางสวนนะครับ ที่เป็นเพลี้ยไฟนะครับ ถ้าเป็นเพลี้ยไฟในการกินกินดอกนะครับ เพลี้ยไฟเราจะเห็นยากนิดนึงนะครับ ก็ถ้ามีนะครับ ก็ใช้อิมิดาคลอพิดนะครับ หรือว่าไทมีท็อกแซมนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ เพลี้ยไฟเราจะเป็นตัวเล็กๆครับ เราไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็แต่ถ้ายาแมลงนะครับ ก็ผมแนะนำแลมด้าไซฮาโลทิน นะครับ เพราะว่าเป็นยาเย็นนะครับ ฉีด ฉีดได้ดีนะครับในช่วงนี้นะครับ ผสมกันไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยครับเจอฝนไป วันสองวันไม่แน่ใจว่าจะติดดีหรือเปล่านะครับ ก็ส่วนนี้น่าจะดีนะครับ เพราะว่าฉีดค่อนข้าง บ่อยนะครับ เรื่องของยาแมลงนะครับ แล้วก็แคลเซียมโบรอนนะครับ ก็เนี่ยครับระวังนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ทำให้ผลผลิตเสียได้เหมือนกันนะครับ ส่วนแมลงต่างๆก็ให้ท่านดูรอบๆสวนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก่อนที่จะบานนะครับ ช่วงนี้นะครับหนอนจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่เป็นหนอนตัวเล็กๆนะครับ นี่ครับมันจะพันกิ่งประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ยครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ เล็กๆตรงนี้เลยครับ เนี่ยครับ ก็ฉีดฉีดก่อนดอกบานนะครับ แนะนำฉีดก่อนดอกบานนะครับ ตัวนี้อาจจะใช้ตัวแลมด้าหรือว่าตัว อะบาเมกตินนะครับ ฉีดได้เลยนะครับ แต่แนะนำนะครับก่อนดอกบานนะครับ ให้ฉีด นะครับ ปีนี้เป็นกันเยอะนะครับ หนอนตัวนี้นะครับ ค่อนข้างระบาดหนักนะครับ ก็ให้ท่านดูสวนท่านให้ดีนะครับ นี่ครับอันอันนี้จะเป็นหนอนเจาะเจาะช่อนะครับ ก็สังเกตให้ดีนะครับ มันก็ จะอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยเนี่ยครับ หนอนเจาะนะครับ เอ่อถ้าก่อนดอกบานนะครับ ท่านจะใช้ตัวไตอะโซฟอสหรือว่าโพฟิโนฟอสก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มออร์แกโนฟอสเฟตนะครับ ก็คือเป็นยาค่อนข้างเย็นนะครับ ฉีดได้นะครับ ก่อนดอกบานนะครับ แนะนำก่อนดอกบานนะครับ ฉีดกันได้นะครับ ก็หมั่นดูแลรักษานะครับ ก่อนที่จะบานนะครับ ก็ให้ท่านดูดีๆนะครับ ก็ จะทำให้ผลผลิตท่านได้ดีขึ้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ฝนตกดีๆนะครับ ฝนดีๆนะครับ ฝนส่งดีๆนะครับ แล้วก็ ขอให้ผลผลิตติดเยอะๆนะครับ ผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ ถ้าท่านไหนมีข้อสงสัยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะถามมาเรื่องใบเรื่องอะไรนะครับ ก็ เอ่อถ้าใครที่ฉีดสารนะครับ ช่วงมกรานะครับ อาจจะเป็นใบประมาณชุดนี้หรือว่ากำลังพุ่งนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่า บางสวนนะครับเขา พ่นตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวานะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าหลายท่านหลายคนนะครับ ฉีดพ่น แตกต่างกันนะครับ <laughs> ก็นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ กด กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ